สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามและเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปนี้กันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นทุเรียนที่ผมได้ทำการเสียบข้างเอาไว้นะครับ วันนี้ก็ครบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่ระยะเวลาในการเปิดผ้านั้น ต้องรอถึง 3 อาทิตย์นะครับ ต้องรอให้ถึง 3 อาทิตย์ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดได้นะครับ ต้นนี้เมื่อคลิปที่แล้ว ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเสียบข้างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กลับไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูยอดที่เราเสียบข้างไว้นะครับ วันนี้ครบ 2 อาทิตย์แล้วเป็นยังไงนะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ เม็ดข้าวสารเขายังเขียวอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เม็ดข้าวสารเขา นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ระหว่างข้อใบนะครับ ส่วนข้อใบนั้น เดี๋ยวเขาจะหลุดเน่าหลุดออกเองนะครับ อันนั้นไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ส่วนปลายยอดนะครับ นี่นะครับ ยังเขียวอยู่นะครับ โอกาสติดก็เกิน 90% แล้วนะครับ แต่วันนี้เพิ่งได้ 2 อาทิตย์นะครับ ระยะเวลาเขาต้อง 3 อาทิตย์นะครับ อย่างน้อย 3 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ เราจะแกะต้อง 3 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับ ยอดเขียวสวยงามนะครับ ถ้าไม่ติดนี่ยอดเขาจะดำคล้ำนะครับ ยอดเขาจะเน่านะครับ วันนี้ผมจะมากระตุ้นยอดของเขานะครับ วิธีการกระตุ้นยอดของผมก็คือ การตัดปลายยอดนะครับ เราเสียบข้างล่างนะครับ เราเสียบข้างล่างนะครับ เกือบกลางๆต้นนะครับ นี่นะครับจากโคนต้นขึ้นไปเกือบกลางต้นนะครับ เมื่อกี้เราได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ว่ายอดเขายังเขียวอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการกระตุ้น ยอดอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ตามแนวทางของผมนะครับ ก็คือการตัดนะครับ การตัดยอดนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ถ้าไม่ตัดพวกอาหารอะไรก็จะส่งมาเลี้ยงตรงปลายยอดนะครับ นี่นะครับ ยอดของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดนะครับ เพื่อให้อาหาร ได้ไปเลี้ยงยอดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดลงมาจาก ปลายยอดนะครับ จากปลายยอดมาเกือบๆกลางต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการกระตุ้นยอดนะครับ กระตุ้นยอดที่เราเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะครบ3อาทิตย์พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูยอดนี้กันอีกทีนะครับ ว่า จะเปิดได้หรือยังนะครับ นี่นะครับ ยอดของเขานะครับ ปลายยอดทุเรียนก็ได้ตัดไปแล้วนะครับ เกือบครึ่งต้นนะครับ แต่ก็ยังเหลือไว้นะครับ ไม่ได้ตัดออกหมดนะครับ เดี๋ยวหลังจาก3อาทิตย์ เราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ว่ายอดนี้จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากกระตุ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครบ 3 อาทิตย์แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเม็ดข้าวสารเขาจะโตขึ้น ยอดเขาจะบวมขึ้นหรือเปล่านะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยหรือว่ามีข้อซักถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ